สวัสดีครับ ส่งมาล้างรอกครับผม KOHZA Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับตัวนี้รอก Shimano นะเป็นรอก spin นะครับเป็น STELLA SW เบอร์ สองหมื่นนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับ หมุนนะครับ มีขึ้นมือนะครับแต่ว่าการเป็นจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุนนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ ตัวเกลียวแขนใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนตัว knob นะครับอาจจะมีหมุนหอนของลูกปืนบ้างครับแต่โดยรวมก็ไหลลื่นดีนะเป็นลูกปืนแท้นะครับ จุดต่อมาระบบสัญญาณเสียงนะครับดังปกติดีนะครับ ตัวนี้ผ้าเบรกขนาดค่อนข้างใหญ่มากนะเป็นตัวเบรก Twin Drag นะครับมีอ่าเป็นผ้าเบรกคาร์บอนนะครับเบรกค่อนข้างหลายแผ่นนะครับเบรกไหลเนียนดีนะครับเบรกหนักมากนะครับรุ่นนี้ผ้าเบรกมีหลายแผ่นนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปตัวระบบเบรกให้ดูนะครับไปค่อนข้างใหญ่มากนะครับส่วนลูกปืนประคองแกน spool ก็สมบูรณ์ดีไหลลื่นดีนะครับทั้งสองลูกเลยนะครับ จุดต่อมาลูกปืนไลโรเลอร์นะครับมีทั้งหมดสองลูกนะครับอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะชุดส่วนชุดไลโรเลอร์ก็สมบูรณ์ดีนะครับไหลลื่นดีนะครับชุดไลโรเลอร์นะครับตรงจุดนี้ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับเป็นระบบสปริงโช้คนะครับทำงานได้ปกติดีนะครับมีสึกหรอเล็กๆน้อยๆนะครับจุดขยับนะครับตามอายุการใช้งานนะครับรอกค่อนข้างปีลึกแล้วนะครับปี สองพันสิบสาม นะครับ ยังใช้งานได้ปกติดีนะครับสำหรับตัวระบบเปิดปิดหน้ารอกนะครับจุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับตัวลูกปืนอยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะครับส่วนตัวสปริงมีผิดผิดรูปบ้างนะครับเป็นบาง บางตัวนะครับแต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้ดีนะครับสำหรับตัวระบบสปริงนะตัวนี้เช็คจระบีเฉพาะจุดของค่าย Shimano ให้เรียบร้อยนะใส่น้ำมันใส่จระบีให้เรียบร้อยนะครับส่วนตัวนี้มีสองระบบเป็นระบบหัวนอกกระจอกทำงานช่วย safety ระบบการตีกลับอีกหนึ่งชั้นนะครับจุดขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับสำหรับ ตัวระบบการตีกลับนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟือง drive นะครับตัวนี้อาการค่อนข้างหนักเลยนะครับตัวเฟือง pinion มีตะการเกาะที่เฟืองค่อนข้างเยอะแล้วก็ตัว pinion ก็สึกหรอค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวตัวเฟืองส่วนตัวเฟือง drive นะสึกหรอมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตัว เป็นคลิปวิดีโอให้ดูเลยนะครับตัวหน้าเฟืองนะครับมีอาการ หน้าเฟืองขาวเลยนะครับมีสึกหรอค่อนข้างเยอะเลยครับโดยส่งผลให้เวลาหมุนนะครับมีหมุนขึ้นมือได้ชัดเจนนะครับมีเสียงอาอาการขบของซี่ฟันเฟืองนะครับสึกหรอค่อนข้างเยอะนะครับมีอาการ ให้ตัวได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการแหลมแล้วเฟืองนะครับแนะนำให้หาเฟืองเปลี่ยนดีกว่านะครับล้างไม่น่าจะหายนะเพราะว่าตัวซี่เฟืองสึกหรอค่อนข้างเยอะด้วยนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองไดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของ ดี จี สิบสาม นะสำหรับรอกตระกูล เอส ดับเบิลยู โดยตรงนะสำหรับใส่เฟืองเกียร์นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นตัวชุดทาราบีให้ดูแล้วก็ตัวชุดเฟืองขับอะไรภายในให้ดูนะครับส่วนลูกปืนประคองเฟืองเนียนเฟือง pinion เฟืองไดก็สมบูรณ์ดีเป็นลูกปืนแท้นะครับไหลลื่นดีนะครับมีลูกยาง O-ring นะครับลูกยางกันฝุ่นนะครับตัวเวลาถอดห้องฝาห้องเครื่องมานะครับ ลูกยางเสียรูปเลยนะครับมีเป็นเศษๆชิ้นส่วนเลยผมไม่ใส่ประกอบไปให้นะเพราะว่ามีหลายชิ้นมากนะฉีกขาดมานะครับเดี๋ยวผมกลัวประกอบกลับเข้าไปเดี๋ยวตัวตัวลูกยางโอลิงกันฝุ่นนะครับไหลเข้าไปที่ตัวชุดเฟืองขับเดี๋ยวมีปัญหาขึ้นมาอีกนะครับ จุดต่อมาชุด ตัวเรียงสายเฟืองตัวนอนเขาไฟก็อยู่สภาพสมบูรณ์ดีนะทำงานได้ปกตินะครับสไลด์ขึ้นสไลด์ลงสมบูรณ์นะครับ แต่โดยรวมก็รอกยังใช้งานได้ปกติดีนะแค่ว่าหมุนขึ้นมือนะครับแล้วก็มีอาการเสียงหอนบ้างนะครับตามอายุการใช้งานของรอกนะครับรอกปีค่อนข้างลึกแล้วนะครับ เรียบร้อยดีครับส่งงานครับ